ข่าวสั้นอุดรวันนี้โจรอุดรอาละวาดขโมยเนื้อหมูกลางตลาดสด แม่ค้าขายหมูสดตลาดบ้านเหล่าจังหวัดอุดรธานีเจ็บใจโดนขโมยเนื้อหมูไปเกือบ หกสิบ กิโลกรัม มูลค่ากว่า หนึ่งหมื่นสามพัน บาท ภาพจากกล้องวงจรปิดจับภาพชัด คนร้ายงัดกุญแจตู้แช่ หยิบหมูใส่ทีละถุง คาดทำงานเป็นทีม ตำรวจเร่งไล่ล่าตัว ด้านแม่ค้าร้องขออย่ากลับมาทำอีกเลย สงสารคนหาเช้ากินค่ำ เรียกได้ว่ายุคนี้ทุกอย่างขโมยได้หมด แม้กระทั่งของสดในตลาด
สองได้มีขโมย ประมาณดูในกล้องหนึ่งถึงสองคนนะคะ แต่มันออกเส้นนี้เส้นทางนี้ไปตลาดนี้
ผู้ชาย
ผู้ชายค่ะ ใส่แมสใส่กางเกงยีนตามในกล้องเลย
ได้ไปทั้งหมดกี่โล
ได้ไปทั้งหมดประมาณกลมๆก็หกสิบโลค่ะ
คิดเป็นเงินประมาณ
ประมาณหมื่นเอ็ดหมื่นเกือบหมื่นสองค่ะราคาตอนนี้เป็นราคาส่งนะคะ
ประมาณหมื่นสอง
แต่ถ้าราคาปลีกเกือบสองเลย
เกือบสอง
กลับตัวเถอะอย่าไปทำแบบนี้เลยเนาะมันมันมันเดือดร้อนกันไปเยอะมากและจำนวนมากด้วย
เอาเรื่องถึงที่สุด
ถูกต้องค่ะ
ไม่